ที่ดินเป็นชื่อญาติพี่น้องที่ตายไปแล้วนะครับวันดีคืนดีมาตรวจเจออยากที่จะโอนมาเป็นชื่อเราหรือโอนให้คนอื่นนะครับไปติดต่อที่ดินเขาไม่โอนให้ทำยังไงถึงจะโอนเปลี่ยนชื่อได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช เกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะฮะหลายคนบางครั้งนะครับตรวจสอบที่ดินมาเจอว่าเป็นชื่อคนตายยังไม่ได้โอนนะครับหรือบางคนบอกเอ้ยเป็นชื่อพ่อแม่เอาทิ้งไว้นั่นก่อน มีความจำเป็นเราถึงที่จะเอาเปลี่ยนชื่อเรานะฮะถึงจะใส่ชื่อตัวเองหรือบางกลุ่มญาติพี่น้องกลัวทะเลาะกันพ่อแม่ตายก็ใส่ชื่อพ่อแม่ไว้ก่อนวันดีคืนดีอยากจะแบ่งกันเฮ้ยค่อยมาแบ่ง แต่ทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรามีความจำเป็นอยากจะเอาไปจำนำจำนองอยากจะไปทำงานต่างประเทศเอาไปกู้ซะเอาไปตึงแบงค์ซะเกิดเหตุเดือดร้อนอยากจะเอาไปจำนำมาแล้วเอาเงินมาหมุน พอไปติดต่อที่สำนักงานที่ดินเขาไม่โอนให้บอกว่ายังเป็นชื่อคนตายอยู่เฮ้ยแล้วทำยังไงถึงจะสามารถเปลี่ยนออกจากชื่อคนตายมาเป็นชื่อของพวกเราได้นะครับ ในเรื่องนี้จะถือว่าจะอยู่ในหมวดของการจัดการมรดกนะครับ การที่จะเปลี่ยนชื่อมาจากคนตายมาเป็นชื่อของเราหรือญาติพี่น้องเนี่ยที่ดินเขาไม่ทำให้แน่นะฮะยิ่งกว่านั้นโดยเฉพาะบัญชีเงินฝากในธนาคารนะครับชื่อในรถยนต์ขนส่งเขาก็ไม่โอนให้แน่จนกว่าคุณจะฟ้องขอจัดการมรดกนั่นคือภาษาบ้านเราเรียกเฮ้ยฟ้องผีนะครับหลายคนก็พอจะรู้แล้วแต่หลายคนบอกไม่รู้จริงๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการฟ้องผีนะฮะจะต้องให้บุคคลซึ่งเป็นทายาทที่กำหนดไว้ตามมาตราหนึ่งหกสองเก้านะฮะไปติดต่อทนายความเพื่อที่จะยื่นฟ้องขอเป็นผู้จัดการมรดกต่อศาลทายาทตามหนึ่งหกสองเก้ามีใครบ้างนะฮะ ก็คือทายาททั้งหมดจะมีห้า หกอันดับ นะครับอันแรกอันดับแรกก็คือ อ่าผู้สืบสันดานนะครับบุตร อันดับสองก็คือบิดามารดาอันดับที่สามนี่คือพี่น้องร่วมบิดามารดาอันดับที่สี่พี่น้องร่วมแต่บิดาหรือมารดาอันดับที่ห้าปู่ย่าตายายอันดับที่หกนี่ถึงจะเป็นลุงป้าน้าอา ทีนี้กฎหมายกำหนดว่าทายาทที่จะฟ้องได้อันดับแรกๆที่มีชีวิตอยู่ทายาทอันดับชั้นต่อไปจะถูกตัดสิทธิ์นั่นคืออันดับผู้สืบสันดานแล้วก็บิดามารดาของผู้ตายจะอยู่ในชั้นเดียวกันรวมทั้งภรรยา ฉะนั้นจำง่ายๆบิดามารดาภรรยาและบุตรนะฮะสามารถที่จะฟ้องเป็นทายาทอันดับที่หนึ่งฟ้องขอจัดการมรดกได้ถ้าสามกลุ่มนี้นะครับตายหมดแล้วพี่น้องร่วมบิดามารดาถึงจะไปฟ้องได้เอาละทีนี้พอรู้ผู้มีสิทธิ์ในการยื่นแล้วก็ไปพบทนายความนะฮะให้ยื่นขอฟ้องขอให้ศาลตั้งเป็นผู้จัดการมรดกก่อนการฟ้องนะฮะเราก็ยื่นฟ้องไปศาลจะออกทำการปิดประกาศที่บ้านผู้ใหญ่บ้านกำนันในเขตที่ผู้ตายมีผู้ภูมิลำเนา เมื่อประกาศครบ สี่สิบห้า วันนะฮะศาลก็จะขึ้นสืบพยานเราก็ขึ้นเบิกความไปเลยนะฮะเป็นอะไรกับผู้ตายผู้ตายตายจริงไหมหรือตายปลอมนะฮะแล้วก็ยืนยันว่าขณะถึงแก่ความตายผู้ตายมีทรัพย์สินอะไรบ้างตัวคุณที่ฟ้องจัดการเนี่ยเป็นบุคคลวิกลจริตไร้ความสามารถเสมือนไร้ความสามารถไหมนะครับถ้าศาลตรวจสอบมีคุณสมบัติครบเป็นทายาทจริงศาลก็จะตั้งปึ้งให้เป็นผู้จัดการมรดก อ้อลืมอีกอย่างหนึ่งการยื่นขอจัดการมรดกนะฮะทายาทซึ่งเป็นพี่น้องทุกคนเนี่ยจะต้องยินยอมนะฮะเพราะศาลสมัยใหม่ทุกวันนี้ก็คือจะมีหนังสือเซ็นยินยอมให้ทายาทเซ็นมานะฮะกรณีไม่เซ็นหนังสือยินยอมนี้มาศาลก็จะต้องให้ส่งหมายแจ้งไปที่เจ้าตัวเขานะฮะถ้าเขาไม่มาคัดค้านศาลจึงจะตั้งแต่ถ้าพี่น้องทุกคนถูกกันดีก็เซ็นยินยอม การเซ็นยินยอมให้เป็นผู้จัดการมรดกไม่ใช่เซ็นยกมรดกนะฮะทำความเข้าใจให้ดียังไม่ต้องทะเลาะกันเป็นผู้จัดการต้องมาจัดการแบ่งทรัพย์มรดกให้แก่ผู้มีสิทธิ์เท่าเท่ากันนะฮะกรณีแบ่งไม่เท่าอาจจะโดนข้อหายักยอกทรัพย์มรดกได้ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการยักยอกเองหรือทายาทยักยอกเองนะครับหลังจากได้คำสั่งศาลนะฮะเบ็ดเสร็จจะใช้เวลาในการยื่นฟ้องปิดประกาศสืบพยานจะใช้เวลาอยู่ประมาณสามเดือน นะฮะเมื่อได้คำพิพากษาของศาลมาแล้วได้หนังสือรับรองคดีถึงที่สุดมาแล้วไปยื่นที่สำนักงานที่ดิน สำนักงานที่ดินก็จะเปลี่ยนจากชื่อคนตายให้มาเป็นชื่อของผู้จัดการมรดก นอกจากนี้ถ้าเราอยากโอนเป็นชื่อผู้จัดการมรดกในฐานะส่วนตัวก็ต้องโอนจากในฐานะผู้จัดการมรดกโอนให้เจ้าตัวเองนะฮะหรือไม่ถ้าแบ่งให้ทายาทก็โอนจากผู้จัดการมรดกไปหาทายาทต่างๆซึ่งในวันเดียวที่ยื่นสามารถยื่นคำร้องเป็นสองฉบับเข้าไปได้เลยจากผู้ตายมาหาผู้จัดการจากผู้จัดการโอนเข้าไปหาทายาทนะฮะสามารถยื่นคำร้องสองฉบับเข้าไปในครั้งเดียวกันเพื่อโอนรวดเดียวเลยนะครับส่วนค่าธรรมเนียมในการโอนก็เป็นไปตามหลักการของสำนักงานที่ดิน นะฮะเรทก็คือโอนมรดกห้าสิบตังค์ ถ้าโอนให้ทายาททั่วไปก็ตามเรทของสำนักงานที่ดิน นะ ทีนี้ทายาทนะฮะกรณีว่าเราไม่พอใจจะให้ผู้จัดการคนนี้เป็นผู้จัดการเราสามารถยื่นคำร้องคัดค้านเข้าไปร่วมเป็นผู้จัดการได้สองคนซึ่งคุณต้องเซ็นสองลายมือนะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะโอนจากชื่อพ่อแม่คนตายมาเป็นชื่อของพวกเราที่มีชีวิตอยู่ได้นะฮะโดยการผู้จัดการมรดกตามคำสั่งศาลสามารถโอนได้ อีกอย่างหนึ่ง คำสั่งในการจัดการมรดกสามารถโอนได้ทั้งหมดเลยตั้งครั้งเดียวไม่ว่าเราจะไม่ไม่ได้ลืมหรือลืมระบุบัญชีธนาคารหรือทะเบียนรถภายหลังเราตรวจสอบว่าเป็นชื่อคนตายสามารถนำคำสั่งฉบับเดิม ไปโอนรถยนต์โอนเงินในบัญชีโอนทุกสิ่งทุกอย่างได้ทั้งหมดเลยฟ้องครั้งเดียวจัดการได้ทั้งหมดของคนตายนะฮะมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆเดี๋ยวทนายอานนท์ก็จะมาให้ความรู้เพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ